เรียนท่านคณะกรรมการการประเมินทุกท่านค่ะ
เด็กดีมีน้ำใจ รักษาวินัยกายใจสะอาด
คืออัตลักษณ์ของโรงเรียนบ้านโซกม่วงโดยพวกเราเป็นตัวแทน
กลุ่มอาสา พาทำดี
ที่จะทำโครงงาน
สามกิจกรรมทำความดี มีจิตอาสา
ถ้าพร้อมแล้วเชิญรับชมรับฟังได้เลยค่ะ ในสังคมปัจจุบันเริ่มใช้ชีวิตในวงที่แคบลง สนใจคำนึงถึงแต่ประโยชน์ตัวเอง ไม่สนใจสิ่งรอบข้างต่างคนต่างอยู่ ไม่ช่วยเหลือเกื้อกูลกัน ซึ่งสิ่งเหล่านี้เป็นความเสื่อมทางด้านจิตใจ ส่งผลให้นักเรียนมีพฤติกรรมด้านการมีจิตอาสาเสียสละเพื่อประโยชน์ส่วนรวมลดลงค่ะ กลุ่มของพวกเราได้เล็งเห็นถึงความสำคัญของปัญหาจึงร่วมกันจัดทำโครงงานคุณธรรม โดยอาศัยความร่วมมือระหว่างบ้านวัดและโรงเรียนค่ะ
โดยปัญหาของโครงงานคือ นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ สี่ถึงหก มีพฤติกรรมที่ขาดคุณธรรมด้านการมีจิตอาสาเพิ่มขึ้นค่ะ สาเหตุคือนักเรียนไม่เห็นความสำคัญของการมีจิตอาสาค่ะ
พวกเราจึงร่วมกลุ่มกันและทำโครงงานโดยมีวัตถุประสงค์ดังนี้ค่ะ หนึ่ง เพื่อส่งเสริมให้นักเรียนมีพฤติกรรมด้านการมีจิตอาสาเสียสละ เพื่อประโยชน์ส่วนรวมและมีความเอื้อเฟื้อต่อกันค่ะ สอง เพื่อให้นักเรียนมีความสัมพันธ์ที่ดีระหว่างบ้าน วัด และโรงเรียนค่ะ เป้าหมายการแก้ปัญหาเชิงปริมาณ นักเรียนระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ สี่ถึงหก จำนวน สามสิบ คน เชิงคุณภาพนักเรียนระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ สี่ถึงหก จำนวน สามสิบ คน มีพฤติกรรมด้านการมีจิตอาสาเสียสละเพื่อประโยชน์ส่วนรวมและมีความเอื้อเฟื้อต่อกันร้อยละเก้าสิบค่ะ
พวกเราจัดทั้งหมด สาม กิจกรรมได้แก่กิจกรรมน้ำมันเขียวสมุนไพรปันสุข โดยพวกเราจะยึดหลักการดำเนินงาน สามสอคือ ส่งเสริม ศึกษา และสุขภาพ ส่งเสริมคือพวกเราจะศึกษาสรรพคุณของสมุนไพร ขั้นตอนการทำและการนวดเพื่อสุขภาพจากปราชญ์ชาวบ้าน สืบสานคือ พวกเราจะเชิญชวนนักเรียนกลุ่มเสี่ยงและที่สนใจ มาร่วมกันทำน้ำมันเขียวสมุนไพร เป็นการสืบสานภูมิปัญญาชาวบ้าน รวมทั้งการฝึกนวดเพื่อสุขภาพ สุขภาพคือนำน้ำมันเขียวสมุนไพรไปมอบให้กับผู้สูงอายุเพื่อช่วยบรรเทาอาการปวดกล้ามเนื้อ ผ่อนคลายและนวดเพื่อสุขภาพให้กับผู้สูงอายุที่สนใจค่ะ กิจกรรมจิตอาสาพัฒนาบวร โดยพวกเราจะยึดหลักการดำเนินงาน สามสอคือ สอดส่อง ใส่ใจ ส่งมอบ สอดส่องคือพวกเราจะเชิญชวนนักเรียนกลุ่มเสี่ยงและที่สนใจ ช่วยกันเก็บขยะคว่ำภาชนะใส่น้ำเปลี่ยนน้ำทุกสัปดาห์ เพื่อไม่ให้เป็นแหล่งเพาะพันธุ์ยุงภายในหมู่บ้าน วัด และโรงเรียนทุกวันศุกร์ ใส่ใจคือพวกเราจะเชิญชวนนักเรียนกลุ่มเสี่ยงและที่สนใจ มาร่วมกันทำสเปรย์สมุนไพรและถุงหอมสมุนไพร ส่งมอบเมื่อทำแล้วนำไปมอบให้กับวัด ชุมชน และโรงเรียน เพื่อใช้ฉีดไล่ยุงตามมุมอับต่างๆ ค่ะ
กิจกรรมเสน่ห์น้ำสมุนไพร โดยพวกเราจะยึดหลักการดำเนินงานสามรอคือ ร่วมคิด ร่วมทำ ร่วมให้ ร่วมคิดพวกเราให้ความรู้ในเรื่องการมีจิตอาสา และประชาสัมพันธ์การทำน้ำสมุนไพรเพื่อสุขภาพ ร่วมทำพวกเราร่วมกันทำน้ำสมุนไพรเพื่อสุขภาพ ร่วมให้พวกเราจะนำน้ำสมุนไพรไปมอบให้ผู้สูงอายุในชุมชน เพื่อบำรุงสุขภาพค่ะ
นักเรียนที่ร่วมกิจกรรมชอบกิจกรรมเพราะทำแล้วสนุกและมีความสุขเห็นรอยยิ้มของผู้รับ นอกจากนี้ยังได้ใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์ต่อชุมชน ชุมชนมีความพึงพอใจ และอยากให้มีกิจกรรมแบบนี้ตลอดไป ในการดำเนินโครงงานเช่นหลักธรรมสังคหวัตถุสี่หนึ่งทาน โดยพวกเราจะแบ่งปันประโยชน์แก่ผู้อื่น และชุมชน โดยทำน้ำมันเขียวสมุนไพรกำจัดแหล่งเพาะพันธุ์ลูกน้ำยุงลาย และน้ำสมุนไพรเป็นการแสดงออกถึงการร่วมมือร่วมแรงร่วมใจค่ะ
สอง ปิยวาจา โดยพวกเราจะพูดด้วยใจเมตตา ถูกกาลเทศะ และเป็นคำที่มีประโยชน์ค่ะ สาม อัตถจิริยา โดยพวกเรามีจิตไม่นิ่งดูดายต่อสังคม หรือความทุกข์ยากของผู้อื่น และลงแรงเข้าไปช่วยโดยไม่หวังสิ่งตอบแทนค่ะ สี่ สมานตตา โดยพวกเราดำเนินกิจกรรมอย่างต่อเนื่อง และทำความดีด้วยหัวใจค่ะ
ส่งผลให้การดำเนินกิจกรรมพบว่านักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ สี่ถึงหก ร้อยละร้อยมีจิตอาสาในการพัฒนาหมู่บ้าน วัด โรงเรียน รู้จักเสียสละประโยชน์ส่วนตนเพื่อประโยชน์ส่วนรวม และเกิดความสัมพันธ์ที่ดีระหว่าง วัด โรงเรียน และชุมชนค่ะ
จิตอาสา สร้างศรัทธาชาติไทย ความสุขสร้างได้ด้วยมือของเรา ขอบคุณค่ะ